ครับ มื้อนี้เฮาก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งควายสายพัฒนาอีกคอกหนึ่งของพ่ออีหยัง ไปเบิ่งกับเจ้าของเราครับ เอา สวัสดีครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
อันอยู่บ้านใดเนาะครับนี่ แนะนำตัวเนี่ย
เอาบ้านนาคำน้อยครับ บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ ขอนแก่นเฮานี่แหละ
ครับ อันควายแม่นี่ เป็นจังใดครับนี่ ควายแม่นี่สูงเท่าใดเงื้อ
สูง 134 35 นี่แหละครับ
134 35 โอ้ อ่างลึกพี่น้อง อ่างใหญ่
ครับ ชื่อแม่เลี้ย
ชื่อแม่เลี้ยครับ
หญ้าเก่ง
หญ้าเก่งหลังนี่เพิ่นนี่เทน้ำใส่บ่ไหลพุ่นละครับ เบิ่งเอา
หญ้าเก่ง
ได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ลูกสองครับ ลูกสามคาท้องครับ
ลูกสามคาท้อง
ครับ
ทับตัวใดไว้ผู้นี่
ทับเพชร ไอ้เพชรอีสานครับ
โอ้ ลูกทับเพชรอีสาน
เชื่อง ทับเพชรอีสานไว้ผ่านรอบ
ฮู้ครับ ควายแม่นี่ฮู้ ผ่านรอบหนึ่ง ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
ครับ วันที่ 31 ผ่านมา
ครับ ผ่านรอบหนึ่งแล้ว งามครับ อ่างลึกครับเบิ่ง เปิดบักเป้าบักไงครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 68 ครับ ต่อรองได้ครับ
68,000 ต่อรองได้ครับ
68 ต่อรองได้อยู่
มาเบิ่งครับ อ่างลึกหางยาว นมสวย เบอร์โทรอหย่างเนาะ พ่อหยัง พ่อหยังเกาะ
พ่อสุขสันต์ครับ
ครับ เบอร์โทรเด้อครับ
091
091
6788
788
191 ครับ
191 โอ้ เบอร์ 191 อย่างดี มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้ควายงามไปเลี้ยง ทราบว่าทันเด้อนี่
ครับ
ครับ กระสั้นกระซ้ำนี่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
กิน กินลูกกิน คนกระตุกดี กินหญ้าเก่ง ตาแต้ม แก้มจ้ำ อ่องคอสามอ่อง เออ หม่องเลี้ยงเราดีๆ มีแต่ตัวงามๆ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องพี่ เดี๋ยวเราขาย มาเบิ่งเอา ตัวเปิดกระพูน บรรยากาศไว้กินหญ้า